สวัสดีครับผมอยู่ผม Kaitagon นะแล้ววันนี้เนี่ยเราไม่ได้อยู่เซิร์ฟธรรมดานะเป็นเซิร์ฟ Minecraft Pokemon นั่นเองนะคือโปเกมอนเนี่ยคือ Pixelmon นั่นเองนะฮะ คือเซิร์ฟนี้เนี่ยมันแตกต่างไปกับ Minecraft ธรรมดาทั่วไปนะเป็นเซิร์ฟ mod นั่นเองนะอันนี้เนี่ยจะเป็นเจ้าเอ่อโปเกมอนที่เจ้านี้ได้ทำการเสกเข้ามานะและผมมีโปเกมอนอยู่หนึ่งตัวก็คืออ่าตัวชิชิโกชิโกริต้านะฮะก็คือตัวชื่ออะไรไม่รู้นะฮะไม่ค่อยรู้เรื่องโปเกมอนเท่าไหร่ มันมันกูว่ามันเสกมาอวดแล้วเนี่ย กูว่ามันเสกมาอวดแล้ว อ่ามึงมีเยอะเกินไหมเนี่ยฮะ อ่าอันนี้นะผมเกิดมาก็จะเป็นเอ่ออันนี้เรียกว่าโปเกมอน center นะก็คือเข้ามาเนี่ยเราจะได้อยู่กับเอ่อโปเกมอน center ตรงนี้เลยนะเป็นจุดเริ่มต้นของโปเกมอนหลายๆคนนะฮะอันนี้ก็เข้ามาจะเห็นเอ่อแฟนซี Pixelmon นะฮะเป็นเป็นเอ่อพวกเฟอร์นิเจอร์อะไรทั้งหลายเนี่ยแล้วก็มี center อยู่ตรงนี้นะฮะเป็นเอาไว้แบบว่าใช้งานเรียกเอ่อโปเกมอน อะไรอย่างนี้รักษาโปเกมอนอะไรของเราอย่างนี้นะซึ่งโปเกมอนของผมเนี่ยก็ได้ทำการสู้มาแล้วหนึ่งครั้งนะฮะอันนี้ก็คือตู้ตู้เอาไว้ซื้อของนั่นเองนะฮะ ซึ่งของต่างๆก็จะมีเยอะอยู่นะฮะเยอะเอาไม่ไม่อ๋อของเดิมๆของมีไอ้พวกของอาหารอะไรพวกนี้มีหมดนะฮะอืมส่วนนี้นะก็คือ spawn นั่นเองนะ spawn เนี่ยถือว่างดงามกันเลยทีเดียวนะไอ้ก็คือฟาร์มโปเกมอนนะสำหรับผู้เริ่มต้นนั่นเองนะก็คือไอ้พวกนี้ก็คือพวกของไอ้ เอาเอาเอ้ยมันตีไงเนี่ยอ๋อ อ๋อ เอาไว้เอาไว้โดโปเกมอนเหรอวะไม่รู้เหมือนกันอันนี้สำหรับพวกพวก Pixelmon เนี่ยผมจะเข้าใจกันนะว่าฟาร์มกันยังไงนั่นเองนะฮะซึ่งผมยังเพิ่งมาเล่นเมื่อกี้เลยโอ้เชียอุ้ยแต่ map มันสวยมากเลยนะฮะโอ้โห map อุ้ยอันนี้คือโปเกมอนตามพื้นใช่ป่ะถ้าเราเดินไปเหยียบมันจะเป็นไงวะอ๋อต้องเก็บเก็บได้เหรอ อ๋อนี่ไงไปแล้วอ้าวไปไหนวะอ้าวโปเกบอลกูหายไปไหน อ๋อได้แล้วนี่ไงอ๋อเก็บอ๋อโปเกมอนก็จับจับตัวตัวมันมาอะไรประมาณนี้ป่ะ เฮ้ยไอตัวนี้คือตัวอะไรเนี่ยอ๋ออันนี้คือเอามาสู้กันอยู่เนี่ยคืออะไรวะเนี่ย <laughs> เสียงน่ารักดีว่ะชันซีมันทำอะไรกันวะโอ้อ๋อ ต้องเอาพวกโปเกบอลไปเก็บพวกมันใช่ป่ะแล้วมันก็ต่อยกันใช่ไหม ว่าแต่เฮ้ยอันนี้คืออะไรวะเนี่ย อันนี้คือ อ๋อเอาโปเกมอนวางไว้ ได้อ๋อโอเคเอาที่ที่เก็บโปเกมอนใช่ป่ะอันนี้ลืมไปหมดแล้วเหมือนกันว่าโปเกมอนเล่นยังไงนะแต่เซิร์ฟนี้นะเป็นเอ่อเซิร์ฟ Pixelmon นะ คุณผมว่าคุณควรมาเล่นเซิร์ฟนี้ว่ะเพราะว่ามันอะไรวะ มัน map สวยอะเห็นไหมมันมัน open world นะ open world จริงเห็นไหมเอ้ยเจองูเจองูเจองูอุ้ย อันนี้โปเกมอนกากากปะเนี่ยใช่ป่ะ เอาแมงแดกละเอาแมงแดกกันละเอาเอาเอาสวัสดีเพื่อน วันนี้ไงอ๋อ เวลาจับได้มันก็คืออ๋อถ้าเกิดจับไม่ได้มันก็จะอยู่วนๆไปงั้น อ๋ออันนี้เราก็วิ่งไปหาโปเกมอนโปเกมอนได้ใช่ป่ะตามป่าอะไรเงี้ย นั่นอะไรวะเนี่ย ตัวอะไรวะไปดูดิ เออเดินเดินอยู่เนี่ยมันอาจจะโดนโปเกมอนสู้กันก็ได้นะอันนี้คืออะไรเนี่ยอ๋อ อ๋ออันนี้เป็นพวก spawn map spawn อะไรพวกนี้ โอ้โห มีกระรอกอะไรมาหมดอ๋อสัตว์สัตว์ที่มีชีวิตมาหมดฮะ อ๋อไม่ใช่กระรอกดิอันนี้เป็นตัว ตัวโปเกโปเกมอนอ๋อถ้าเก็บไม่ได้ก็คือเก็บไม่ได้อันนี้คืออะไร Great Ball ก็คือแรงกว่าเหรอวะ เออน่าใช่นะไปไหนแล้ววะ อ๋อนี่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 อ๋อได้แล้ว ทำไมมันดำอย่างเงี้ยอ๋ออ๋อมันเก็บได้แล้วอ๋อโอเค โอเคเรามีโปเกมโปเกโปเกมอนสองตัวอะไรประมาณนี้นั่นเองนะฮะ และเซิร์ฟนะเซิร์ฟนี้นะครับมีคนเล่นอยู่นะฮะไม่ไม่ไม่ต้องเหงาไม่ต้องกลัวเหงานะเพราะว่ามีคนเล่นนะก็คือเข้าไปคือวิธีจะสู้กับโปเกมอนเนี่ยก็คือเข้าไปในพงหญ้าอะไรประมาณนี้แล้วเราจะเจอโปเกมอนซึ่งกูหนีไม่ได้ด้วยชิบหายละชิบหายละโอ้ย คิดแม่งมีหมูด้วย what the fuck นะฮะใครสนใจอุ้ยตัวอะไรวะเนี่ยโอ้โหบิน ใครสนใจมาเล่นนะก็คือทับ warp ก็จะเป็นไปสร้างบ้านอะไร home zone อย่างนี้แล้วก็ฟาร์มนะทับ ไอ วี เอส ก็คือดูค่าโปเกมอนอะไรพวกนี้นั่นเองนะฮะส่วนคิด daily เป็นรับของรายวันนะไอเนี่ยลองทำดิอ๋อโอเคเป็น Ultra Ball ได้ Ultra Ball อันหนึ่งอ๋อนะครับผมใครอยากมาเล่นเซิร์ฟนี้ก็ลิงก์ Download อยู่ข้างล่างลิงก์เว็บอยู่ข้างล่างนะครับผมเข้ามากันเยอะๆนะครับผมโอเควันนี้ก็ต้องขอตัวลาก่อนเพียงแค่นี้พบกันใหม่คลิปหน้าครับผมใครอยากให้โปรโมทเซิร์ฟก็ทักเฟซกันเข้ามาทักเพจกันเข้ามานะฮะบ๊ายบายจุ๊บๆไปละ